โอ้ อ้ำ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  อ้ำนั่นแน่ ไหนใส่แข้งด้วย เก่งมากเลย มีการใส่แข้งด้วยตบขาตบขาหน่อย ตบขาชุ่มชุ่มช่ำช่ำหน่อย
อ้าเอาอ้าเอาตลอดเลย แม่ป้อนแทบไม่ทันลูก
โชว์พุงด้วยนะครับเนี่ยโชว์ดือด้วย
Win Win กินข้าวกับอะไรมั่งไหนลองดูในจาน Win Win มีอะไรมั่ง
เห็นไหมอ้าว
มีข้าวกล้องงอกนะคะข้าวกล้องงอกบด
แล้วก็นม
ฟักทอง กล้วย
แล้วก็น้ำแล้วนมแม่นะครับ
แล้วก็นม นมแม่
กินแบบกินกลางดินกลางทรายกันนี้นะครับหลังบ้าน โอเค